วิ่งเก่งเหมือนดังนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีมันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่แสงจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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 รู้แล้วรู้ให้จริงนะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมาตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปท้ายท้ายดังนกเบน ทีบตกยานและเที่ยวแม่ทีบตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำดิน อยู่ควักหูควักตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะทีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต
สวัสดีค่ะ โอเคมา เป็นไงคะคิดถึงกันไหม 24 ชั่วโมงที่เราจะเจอกันนะคะที่หน้าเพจนะคะถ้าวันไหนครูไม่ได้ติดธุระนะคะก็จะมาไลฟ์เจอพวกเราทุกคนสวัสดีครูดวงใจนะคะสวัสดีครูแนนสวัสดีคุณณประพัฒน์ครูน้ำฝนนะคะคุณนกเศรษฐีแสนสวยนะคะคุณณพัชนกนะคุณนุกูลนะคุณนกทุกนกเลยนะคะคุณพลอยพิญญาครูนินครูเป้าโค้ชจินคุณแจ็คกี้คุณอภิรดีนะคะคุณโซเทีย
อย่างนี้สิใช่เลยจ้า ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีมันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่แสงจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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 
คุณนิออนนะคะ สบายดีสปลาวนะคะ คุณคำล่านะคะครูคำล่าโค้ชริญญาริญญพัฒน์บอสครูยาภาคุณน้อยหนาโค้ชสิมาดามป๊อปนะคะ
รู้แล้วรู้ให้จริงนะ วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอย
คุณนารีรัตน์คุณวราออนเลดี้นีน่าครูตู่สปลาวนะคะคุณครูต้อมคุณเกษินีอาจารย์บัวค่ะคุณชมชนค่ะคุณสาริสาอุลต้าแตงค่ะ
ถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมา
คุณมิ้นคุณมุกดาคุณบงกฎสวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วมาเร็วจังเลย คุณออร่าสวัสดีค่ะคุณพัชสิตาสวัสดีค่ะสวัสดีบอสคุณนับตังค่ะ
ตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปท้ายท้ายดังนกเบน
สวัสดีคุณอ้อยนะคะ ตกใจเลยมาเร็วจัง
ตกยานและเที่ยวแม่ที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำดิน
เดี๋ยวมาสั้นๆนะนักเรียน
ควักหูควักตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน
<laughs> พี่เพร์ลบอกความสั้นของครูสิตามีจริงไหม
ตกจานบินให้ลอยไปไกล
มีจริง สวัสดีนะคะคุณปนุสรานะโค้ชสร้างรวยเฮียชัยโค้ชอินคุณพุทธิตาใช่ไหมคะคุณต้นอ้อคุณโยธการสวัสดีค่ะ
ยานและเที่ยวแม่ที่ตกยาน น่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำดิน อยู่ควักหูควักตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน ตกจากบินให้ลอยไปไกลแสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต
24 ชั่วโมงค่ะเราเจอกัน1ครั้งนะคะถ้าครูไม่มาครูก็จะฝากคอนเทนต์ดีๆไว้ที่หน้าเพจก็มาย้อนอ่านกันนะคะวันไหนครูไม่มาก็ย้อนดูคลิปเก่าๆเอานะคะเกิดวันหนึ่งครูต้องตายไปจากโลกใบนี้ก็แปลว่ามันไม่มีคลิปสดแล้วนะนักเรียนนะสวัสดีคุณจงดลครูแนนด้วยนะคะคุณอิฟทิซึมเหรอนะก็ครูอ่านผิดต้องขออภัยด้วยคุณหมอยงคุณนกนะคุณนกแคนาดาโค้ชวิวโค้ชชิชามาดามพิงค์สวัสดีค่ะ อ่ะ
สถานการณ์ที่ยากลำบาก
โอเคครูเริ่มเลยอ่ะครูสิตาเริ่มเลยวันนี้เริ่มเร็วนะคะหนึ่งเพลงอ่ะเบิกบานมากันหน่อยเดี๋ยวเราพิมพ์กันนิดนึงในฐานะที่เราเรียนกันทุกวันเลยแล้วเราก็จะมีการส่งการบ้านว่านักเรียนขานักเรียนขานักเรียนขานักเรียนไปเห็นข่าวดีอะไรมาบ้างวันนี้ตั้งแต่ลืมตาตื่นจนถึงตอนนี้แล้วคุณเห็นข่าวดีอะไรกันบ้างคะคุณขาพิมพ์มาหน่อยนะคะรายงานผลนิดนึงในการเรียนรู้กับครูสิตาค่ะคอร์สที่ครูใส่ชุดนอนนะคลิปที่ครูใส่ชุดนอนดีมากนักเรียนต้องไปย้อนเอาเองนะคะเป็นการโปรแกรมจิตแล้วหลายคนก็ดึงดูดการเงินได้อย่างง่ายๆสบายๆนะคะใครมาที่หลังก็แล้วแต่นะคะครูไม่รีบนะคะ วันหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้มีวันได้เรียนสดกับครูอีกตลอดกาลเลยนะคะครูอาจจะได้สมอลเล่ไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ย <laughs> นะคะเรานะคะมาเบิกบานร่วมกันนะคะวันนี้นะคะครูมาในหัวข้อที่ทำให้พวกเราเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกๆคลิปของครูอะค่ะมันทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่แล้วอยู่ที่ใครจะตัดสินใจนะคะวันนี้ครูบอกเราเรื่องการอยากได้ผลลัพธ์เร็วด่วนควรฟังเรื่องนี้นะคะไหนใครที่อยากได้ผลลัพธ์เร็วด่วนพิมพ์บอกครูนิดหนึ่งครูเองนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวสำหรับคนใหม่นะเนื่องจากคนใหม่มาเยอะมากนะคะครูจาเองอดีตนะคะเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดานะคะที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะวุฒิการศึกษาม.6 ค่ะผ่านการแต่งงานมาเยอะนะคะไม่ได้ประสบความสำเร็จในสักด้านเลยนะคะเกือบสำเร็จเคยเป็นอดีตอาชีพแรกคือแม่ค้าขายของนะคะที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะสมุทรปราการนะคะก็เปิดท้ายเป็นแม่ค้าเป็นงั้น10กว่าปีนะคะเริ่มสะสมเงินเรื่อยๆนะคะก็เปิดธุรกิจร้านอาหารและสปาและสปาค่ะดวงขึ้นสูงลงต่ำนะคะก็แล้วแต่กระแสจะพัดไปทางไหนนะคะอ่ะก็ถ้าใครบอกเศรษฐกิจดีก็ดีค่ะถ้าใครบอกเศรษฐกิจแย่ก็แย่นะคะก็พึ่งดวงนะคะ เชื่อว่าเราไม่ได้เป็นคนลิขิตชีวิตเราฟ้าลิขิตไว้แล้วนั่นคือในอดีตครูสิตาค่ะแล้วก็ติดลบนะคะ10ล้านนะคะหลังจากที่ขึ้นขึ้นลงลงกระดุมกระดอนนะคะจนตกต่ำสุดนะมาขายลูกชิ้นอยู่ใต้ตึกอพาร์ตเมนต์นะคะไดโบกับเพื่อนหน่อยคุณหญิงบอกว่าวันนี้ได้ยอด 200,000 กว่าค่ะเยี่ยมเยี่ยมมากนะคะใครที่ดูคลิปครูสิตาดึงดูดนะคะขอเป็นจำนวนเงินก่อนขอเป็นจำนวนเงินใครที่ดึงดูดเงินได้เท่าไหร่พิมพ์นิดนึงเพราะครูสิตาเขาสายเรียกเงินนะคะครูสิตามาดึงดูดเงินได้นะคะเดือนแรกหลังจากรู้จักกฎวิทยาศาสตร์นี้แล้วเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกนะคะสั่งสมองทำงานใหม่จากเมื่อก่อนสั่งสมองทำงานนี่นี่นี่แล้วก็นี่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 หาเงินได้ใช้แต่นี่หาเงินได้ใช้แต่นี่ชีวิตกูมันจะรวยได้จริงเหรอวะนั่นแหละอดีตที่เราโปรแกรมกับตัวเราเองค่ะแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดคำสั่งทั้งหมดมันถูกป้อนลงสู่นะคะคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดนะคือมันสมองและจิตใต้สำนึกของเราเราก็เลยนะคะดึงดูดแต่สิ่งแบบนั้นเข้ามาในชีวิตเรารู้ใช่ไหมคะเราไม่รู้ใช่ไหมคะ ทั้งรู้และไม่รู้นะคะมีคนไม่รู้ด้วยนะคะแล้วก็มีคนที่รู้ด้วยครูสิตาพอมาตื่นรู้เรื่องนี้ใครมาใหม่ไปดูคลิปนิวรอนไปดูคนดังขอโชว์นะคะไปดูภาพยนตร์ The Secret นะคะว่าครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรดูมหากาพย์21 วันด้วยดูไปเรียนไปทำไปเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตทุกคนนะคะมันอยู่ที่เวลาคุณเจอทางลัดแล้วคุณจะกระโดดทำหรือว่าคุณจะแค่ชิวๆว่ามึงก็แล้วแต่นะคะครูเองเมื่อเจอทางลัดระดับโลกนี้เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เราพูดกับตัวเองหรือภาษาที่เราพูดกับตัวเองมาทั้งหมดมันเป็นภาษาแห่งความล้มเหลวมันเป็นภาษาแห่งความล้มเหลวค่ะภาษาแห่งความล้มเหลววันนี้สิ่งที่ครูบอกเราก่อนถ้าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จเร่งด่วนภาษาเราอะนำเราสู่ความสำเร็จหรือเปล่า เช็คที่ภาษาก่อน 3-4 วันนี้ครูสิตาพูดเรื่องภาษาเยอะมากเพราะครูเห็นหลายคนค่ะ พิมพ์หาครูเยอะมากครูคะหนูอยากประสบความสำเร็จนะคะแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะมองหาทางออกไม่มีภาษาสั่งตัวเองไม่เจอทางออก ครูคะหนูสำเร็จนะคะแต่ว่าสำเร็จเรื่องเล็กๆค่ะเรื่องใหญ่ๆทำไม่ได้เลยภาษาสั่งให้ตัวเองสำเร็จแค่เรื่องจิ๊บจิ๊บ สอนปากจะฉีกถึงรูตูดนักเรียนคะใครมาใหม่ไม่ต้องตกใจนะลูกครูสิตานะคะมีหลายเวอร์ชันนะคะ ไปเจอครูสิตาภาคอนุบาลก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยน่ารักน่ารักจมูจิมิหน่อยนะคะไปเจอองค์แบบว่า ทะลวงไส้นะคะลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเร็วนะคะองค์นะคะเขาเรียกอะไรคว้านท้องนะคะเอาไส้เสียออกนะเอาไส้ใหม่ให้สว่างเข้าไปนะคะก็จะนะ ทำให้เราได้ตื่นรู้เร็วคนละแบบกันแต่จิตทั้งหมดตั้งใจให้พวกเราตื่นรู้วันนี้ลองถามตัวเองว่าไอ้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเร็วเนี่ยภาษาเราอ่ะ มันพาเราสู่การประสบความสำเร็จหรือเปล่านี่วันนี้นะคะสป.ลาวได้ 8,550 บาทค่ะเยี่ยมใครดึงดูดเท่าไหร่พิมพ์มานะเพื่อนจะได้ดูไป90%ของคนที่ไม่รู้ว่า ภาษามีอิทธิพลกับชีวิตคุณครูสิตาสอนมาน่าจะ7วันแล้วนะคะ7วันนี้ที่พูดเรื่องเกี่ยวกับภาษาเยอะมากนะคะ7วันแล้วที่พูดเกี่ยวกับภาษาแห่งความมั่งคั่งแห่งความร่ำรวยซึ่ง90%ไม่พูด จริงป่ะอยากจะสำเร็จเร็วอะความสำเร็จของเราประกอบด้วยอะไรคะการงานการเงินใช่ป่ะความสำเร็จของเราการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมใช่ป่ะถามตัวเองดิตอนนี้ฉุกเฉินอะไรสุด ตอนนี้ต้องการได้อะไรสุดพิมพ์บอกครู เร็วจะได้ช่วยนะคะเวลามีจำกัดเร็วๆนักเรียนเร็ว วันนี้ ถามตัวเองก่อนว่าวันนี้ไอ้สิ่งที่เราต้องการเร็วๆเลยเนี่ยด่วนๆเลยคือเรื่องอะไรการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมพิมพ์บอกครูครูจะได้ช่วยเราได้และมาเช็คกันหน่อยว่าภาษาที่เราทำให้ตัวเองสำเร็จช้ามันมีอะไรบ้างจะได้ดึงมันออกนักเรียนขานะคะเสี้ยนมาเต็มตำตรงไหนก็ดึงเสี้ยนมันออกตรงนั้นแหละค่ะนะคะมาเข้ามาค่ะจวงไม่ต้องลำไยค่ะมา ภาษาที่นำพาความมั่งคั่งร่ำรวยของเรา รวยเงินรวยงานรวยการให้รวยน้ำใจรวยการแบ่งปันรวยแม่งทุกด้านของชีวิตแต่วันนี้ครูให้เรายกมาหนึ่งเรื่องก่อนเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่า เรื่องนี้หนูต้องการฉุกเฉินค่ะแม่ขาแต่ว่ามันยังแบบว่ายังไม่ success ค่ะแม่ขามันยังสำเร็จช้าอยู่ค่ะครูขาช่วยหนูหน่อยอะเรื่องอะไรพิมพ์มา พิมพ์มา การเงินค่ะแม่เงินครับส่วนใหญ่เงินเหรอเงินค่ะเงินค่ะเงินค่ะถามนิดนึงค่ะคนที่พิมพ์ว่าเงินนะคะทำงานอะไรอยู่คะทำงานที่สามารถรวยได้หรืองานที่สามารถนะคะเติบโตแบบขั้นบันได you know งานแบบขั้นบันไดคืออย่างไรปีหนึ่งคืน500ปีหนึ่งคืน1,100ปีหนึ่งคืน3,000 5,000บางปีขึ้นเป็นหมื่นนะคะแล้วแต่ การเงินถามก่อนว่าต้องการการเงินงานที่ทำอยู่รวยได้ไหม พิมพ์ค่ะ การเงินโอ้ลูกศิษย์ครูสิตาต้องการการเงินเยอะมาก น่าจับนะคะใส่โซ่นะคะแบบเย็นนะคะแล้วก็โดนเคี่ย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 นนะคะแล้วก็เอาน้ำเกลือสาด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 นะคะแล้วก็เอานะคะโซ่แส้กุญแจมือเทียนไขนะคะสาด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 นะคะในฐานะที่ <laughs> เรียนรู้กับครูสิตามา เยอะมากนะคะคุณจะขาดแคลนการเงินนะคะบ่งบอกถึงการทำการบ้านเป็นอย่างดีบ่งบอกถึงการที่เรียนปุ๊บทำปั๊บภายใน 24 ชั่วโมงบ่งบอกถึงการเรียนต่อเนื่องสม่ำเสมอบ่งบอกถึงการมีซิกแพคด้านการเงินที่ฟีแบนเหลือเกินนะคะอีจวงครูสิตา 4 ปีโปรแกรมด้านดีมาตลอดสมทรงเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออก ghost in ghost out ผีเข้าผีออกเรียนบ้างไม่เรียนบ้างเอาวันช่วงนี้กูแย่ว่าไปดูครูสิตาหน่อยช่วงนี้ไม่เห็นมีครูอะไรเขาสอนเลย ไปดูครูสิตาแล้วกันแก้ขัด มันเป็นตั้งอย่างนั้นมันเป็นตั้งอย่างนั้นเราอะ โอ้โหกล้ามเนื้อจะสร้างไม่ทันได้สร้างเลย ทำตัวเองหรือเปล่า ทำตัวเองหรือเปล่าหนูอะ ยังไงอาการไหนบอกหมอสิเรียนหม่ำเหม่อปะเราอะทำก่อน24 ชั่วโมงเปล่าทำตลอดเปล่าอยากสำเร็จคนสำเร็จบอกซ้ายแล้วซ้ายเลยเปล่าหรือเฮ้ซ้ายใช่หรอจริงเปล่าวะยังไงอาการไหนบอกหมอสิ หือ งานที่ทำรวยได้ค่ะแม่ จักรจีว่ะ งานที่ทำรวยได้แต่ใจมึงละโลกใจมึงละโลก Come on baby hello ตื่นค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ งานที่ทำรวยได้แต่ใจมึงละคะใจมึงเชื่อว่างานที่ทำรวยหรือเปล่าล่ะคะลูกค้า แล้วเวลาคุณสิตาบอกซ้ายไปซ้ายหรือเปล่า เรียนตลอดเปล่าเรียนแล้วทำทันทีเปล่า ยอมรับอย่าโกหกแช่งนะคะใครโกหกแช่งนะคะ ไม่ต้องเห็นหน้ากันดูแค่ตัวอักษรบ่งบอกถึงพลังงานความบอบบางและพริ้วไหวทางด้านกล้ามเนื้อของการเงินและการงาน หมอดูที่แม่นที่สุดครูสิตาเลยบอกได้ตามตรงอ่านชื่อรู้สึกถึงการเรียนรู้3 ทุ่มครูสิตามากูไลฟ์สดดีกว่าขี้เกียจเรียนเลย very good แล้วแต่มึง อยากจะประสบความสำเร็จด้านดีกล้ามเนื้อด้านดีมึงอ่อนปวกเปียกปอแปรมากเลยโดนลมนี่ตีนะลมพัดนี่กระพือยิ่งกว่าม้านายนเนี่ย เลวเหลือเกินกล้ามเนื้อด้านดีไม่มีเลยอยากมีผลลัพธ์เร็วงงไหมอ่ะงงไหมอ่ะงงไหมงงไหมอ่ะ งงตัวเองไหมล่ะฮะแม่รู้แม่เห็น ไม่ต้องรอเทพธิดาพยากรณ์โอ้ยอ่านชื่อทุกวันมาปั๊บบางคนมาให้กูทักก็เฉยสบายใจแล้วครูเห็นกู แล้วก็ออกค่ะอีสมฤดีงงมาก <laughs> สัมภเวสีเป็นโรคไอ้นี่ ค้างชื่อลิซึมคือต้องโดนค้างชื่อพอค้างชื่อแล้วแบบ finale บอกเลยคนเรียนแล้วมีผลลัพธ์มันเป็นยังไงแม่มันเรียนแล้วมันพิมพ์มันตอบโต้มันมีปฏิกิริยา มันมีแบบ จูมาจาเล่จูมาชาเล่จูมันจะแบบพิมพ์ตอบโต้เหมือนครูกับเขาคุยกันสองคนไอเนี่ยแม่งจะเปลี่ยนขึ้นไอพวกไม่เปลี่ยนขึ้นเป็นไงแม่ ไหนนะมึงเดี๋ยวค่อยมาย้อนครูขาย้อนนะโอ้ยแม่ทูลกระหม่อม แม่อภิมหาเศรษฐีแม่ราณีศรีสวรรค์แม่สมบัติพัสถานเพิ่มพูนแม่ทวีคูณทางด้านผลลัพธ์ ตั้งใจเหลือเกินให้นมลูกไปให้นมผัวไปฟังครูสิตาไปโอลดลด สอนทางลัดประสบความสำเร็จความตั้งใจเท่าหางตุ่น คิมิโกะมด ความตั้งใจต่ำๆในการเรียน1 วันเจอครูอีก7 วันหยุดครูโอ้ยขณะที่คนสอนสม่ำเสมอคนเรียนนี่โอ้โหปอแอดปอแลดปอแปปอแปปอเปียกปอเปียกโอ้ย แค่นี้ก็บอกแล้วจะมาเอาผลลัพธ์ไวอะไรล่ะลูกเรียนยังไม่เรียนเลยทางรัฐเขาสอนคุณจะไป ป่าหิมพานต์ไปเอาสมบัติ มึงไม่เรียนรู้เส้นทางเลยไม่รู้เลยไปเองฮะไม่ถามเลยเหรอไม่ถามพันบุญหน่อยเหรอเขาไปมายังไงโอ้ยงงใจว่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็เจอเองป่าหิมพานต์อันตรายนะไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอกคนเราถึงแล้วตายตายเองนะเกิดปรัชญา ขึ้นมาในการใช้ชีวิต ในนั้นมีสิงสาราสัตว์ปีศาจเยอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวเราก็เก่งเองนั่นละละละชอบคำทางซะด้วย กล้ามเนื้อด้านดีสร้างทุกวัน แล้วทำทุกวันนะเปล่า ทำทุกวันทำไมดึงดูดเงินไม่ได้ ภาษาทางการงานการเงินเป็นอย่างไร มีต่อมไหนไปเบรกมันอยู่เช่น ทำอยู่นะ วันหนึ่งเราจะสำเร็จหรือองค์กรของคุณปลูกฝังว่าคุณจะสำเร็จภายใน3ปี5ปี7ปี20ปี คุณได้ยินอะไรมาข้อความบางอย่างที่มันส่งตรงเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณในอาชีพการงานของคุณคุณได้ยินมันว่าอะไรงานคุณจะใช้เวลาสำเร็จเท่าไหร่พิมพ์บอกครูมันเป็นส่วนสำคัญในจิตใต้สำนึกของคุณมากค่ะถ้าคุณได้ยินรุ่นพี่คุณบอกว่า3ปี5ปี7ปี ขั้นต่ำนะคะ ไม่ใช่ขั้นเร็วสุดคุณจะไปได้แบบเขานั่นเร็วสุดแล้ว3ปี5ปี7ปี เข้าใจไหมคะงานที่คุณทำคนสำเร็จใช้เวลากี่ปีมันเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละคือภาษาทางการงานของคุณอัตโนมัติ คุณอยากสำเร็จเร็วงานที่คุณทำคนสำเร็จเร็วที่สุดใช้เวลาเท่าไหร่คุณเร็วสุดก็ได้เท่าเขาแหละค่ะ โอ้แม่เขาขึ้นผอ.ตอนอายุ58นั่นแหละอนาคตเรา อ๋อแม่เขาเป็นเจ้านายตอนอายุ54นั่นแหละอนาคตมึง วันนี้ งานไม่ดีเงินไม่มาเห็นด้วยเปล่า งานไม่ดีเงินไม่มาครูขาอยากสำเร็จเร็วตอนนี้หลายคนตอบเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเงินเยอะเงินมันมาจากงานแล้วงานดีมาจากอะไรมึงรักในสิ่งที่ทำ อยากสำเร็จเร็วรักงานที่ทำได้ยังภาษาทางการเงินที่คุณได้ยินอันนี้ครูช่วยไม่ได้เพราะอาชีพคุณคุณเลือกเอง คุณได้ยินคนสำเร็จที่คุณอยากจะเป็นเหมือนเขาวันหนึ่งคุณจะต้องไปตำแหน่งเขาเขาใช้เวลาเท่าไหร่นั่นแหละคุณถูกโปรแกรมเรียบร้อยหนูจะแก้โปรแกรมยังไงแก้ไม่ได้เพราะพื้นฐานอาชีพแต่ละอาชีพความสำเร็จไม่เท่ากัน ก็คุณเดินในสายงานไหนคุณก็ต้องสำเร็จแบบนั้น โอเคป่ะ คุณเดินในสายงานไหนคุณก็ต้องสำเร็จแบบนั้นเขาใช้เวลาเท่าไหร่ใครคือไอดอลคุณทุกอย่างมันถูกโปรแกรมในหัวคุณหมดถ้าไอดอลคุณใช้เวลา2ปีคุณก็สำเร็จใน2ปี งานที่ทำคุณจะมี โมเดลของคุณในงานที่คุณทำคุณนึกออกใช่ไหมคะคุณนึกถึงรุ่นพี่คุณก่อนตอนนี้คุณทำงานอะไรอยู่คุณนึกถึงรุ่นพี่ที่เป็นไอดอลของคุณก่อนคุณทำงานอะไรอยู่คุณเป็นช่างกล้องคุณอยากเป็นช่างกล้องมืออาชีพช่างกล้องมืออาชีพใช้เวลาประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็คือคนที่คุณส่องเขาอะเขาใช้เวลาเท่าไหร่นั่นแหละคืออนาคตคุณ นั่นแหละคือรุ่นพี่ของคุณ นั่นแหละคือรุ่นพี่ของคุณ บางคนทำงานเสริมค่ะถ้าคุณพูดว่ามันเป็นงานเสริมภาษาคุณบอกว่ามันคืองานเสริมมันไม่มีทางมีรายได้เกินงานหลักค่ะ แต่ถ้าคุณบอกมันคืองานสร้างชีวิตและคุณทำงานสร้างชีวิตด้วยหัวใจแห่งความรักมากกว่าหรือเท่ากันกับงานประจำของคุณ คุณมีโอกาสรวยค่ะ แต่ถ้าคุณใช้ความอยากในการดำเนิน งานเสริมที่จะทำเป็นงานสร้างชีวิต ความอยากนะไม่มีทางรวยค่ะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากค่ะ ในจิตใต้สำนึกเรามันแยกแยะออกค่ะอยากแปลว่าไม่มีแปลว่าขาดแคลน แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถเป็นได้ จิตใต้สำนึกมันแยกแยะได้ว่าอันเนี้ย เขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้เขาเชื่อไปแล้วว่ามันได้มาเรียบร้อยเขาจะดึงดูดมา เขาจะทำคำสั่งตามสิ่งที่เราให้คำพูดมันออกไปก็คือภาษาของเรา ภาษาที่เราพูดเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่คุณ ไม่รักในสิ่งที่ทำคุณทำงานไปด้วยความชินชาไม่ตื่นเต้นไม่ได้รู้สึกถึงพลังงานเอื้อละเซย ห่อเหี่ยวปอดแปดแล้วอยากสำเร็จร่ำรวย no way คุณไม่เคยเห็นคนที่ทำงานด้วยความเช้าชามเย็นชามแล้วจะสำเร็จจริงๆเว้ยอย่างมากก็แค่ได้เงินเดือนถูๆไถๆไป และเงินที่หาได้ไม่เคยเหลือเก็บไม่เคยเหลือกินทำไมคะเพราะตอนคุณออกไปหาเงินคุณออกไปทำงานคุณไม่ได้ทำมันด้วยความสุขดังนั้นจิตใต้สำนึกรู้ว่าคุณไปทำงานคุณไม่มีความสุข ถ้าแปลว่าการหาเงินของคุณคุณไม่มีความสุขจิตใต้สำนึก สั่งการเลยค่ะเขาไม่มีความสุขในการหาเงินนะดังนั้นถ้าเขาได้เงินมาเอาเงินออกไป จิตใต้สำนึกแม่งสั่งการทั้งหมด อยากรู้ไปดูคลิปนิวรอนเพิ่มอยากรู้ไปดูการทดลองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับน้ำของด็อกเตอร์สักอย่างหนึ่งไป search ดูผลึกน้ำ จิตใต้สำนึกฉลาดกว่าคุณเยอะต่อให้คุณโกหกขนาดไหนเขาก็รู้ว่านั่นคือความโกหก สมองมนุษย์ถูกวิจัยมาแล้วว่าฉลาดมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกวันนี้คุณอยากจะสำเร็จเร็วคุณต้องเอาชนะ ด้วยภาษาของคุณเพื่อโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึกรับทราบใหม่ว่าเฮ้ยฉันต้องการสำเร็จเร็วเฮ้ยงานฉันจะสำเร็จเร็วฉันสำเร็จได้ฉันสำเร็จไว คุณจะโปรแกรมมันอย่างไรถ้าคำศัพท์คุณมันไม่มี คำศัพท์ด้านการงานคุณมันไม่มีคำศัพท์ด้านการเงินคุณมันไม่มีคุณโปรแกรมการเงินเยอะมากแต่งานของคุณมันรวยไม่ได้อะ คุณเข้าใจความหมายไหมเช่นงานคุณเงินเดือน 30,000 บาทคุณบอกว่าฉันมีรายได้หลักล้านฉันมีรายได้หลักล้านต้องไปดูรุ่นพี่ค่ะว่ารุ่นพี่คุณมีใครได้รายได้เดือนละล้านไหม ถ้าไม่มีโปรแกรมไปก็ฟรีค่ะ ฟรีเพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่สอดคล้องมันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องไปหางานทำที่มีเงินเดือนเดือนละล้านค่ะแล้วคุณถึงจะโปรแกรมอันนั้นถูกต้อง คำศัพท์ทางการเงินการงานของเราส่งตรงสู่จิตใต้สำนึกของเราและคีย์สำคัญของมันนะคะในการกระตุ้นความสำเร็จรวดเร็วคืออารมณ์ความรู้สึกของคุณในการโปรแกรม ภาษาคำศัพท์ ของคุณและอารมณ์ความรู้สึกในการโปรแกรมนั้น ต่างจากการพูดธรรมดาที่คุณเคยพูดส่วนใหญ่เวลาคุณพูดธรรมดาเรื่องลบๆคุณพูดคุณมีอารมณ์ความรู้สึกแต่เวลาคุณพูดด้านบวกๆคุณจะรู้สึกเก้อๆกังๆเขินๆเพราะคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้นั่นแหละคือตัวยกเลิก ในวันที่ครูอยู่ห้องเช่าครูเข้าใจทฤษฎีนี้และสิ่งที่ครูทำค่ะในวันที่ครูอยู่ห้องเช่าก็จริงครูติดลบ10 ล้านก็จริงเจ้าหนี้ยังมาทวงเงินก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่ครูเป็นค่ะครูอนุญาตให้ตัวเองแม่งมั่งคั่งร่ำรวย ครูเปิดรับการเงินทุกทิศทุกทางเปิดรับการเงินเปิดการไหลของเงินทุกทิศทุกทาง ฉันโคตรโชคดีฉันมีเงินทองไหลมาเทมาและเวลาครูพูดนะคะเวลาครูพูดครูไม่ได้รู้สึกว่ากูไม่มี ไม่ครูรู้สึกว่า เงินแม่งวิ่งเข้ามาหาเราในความรู้สึกของเราใครเป็นคนจินตนาการเราดูโทรศัพท์เห็นเงินสุดยอดเลยเงินทองไหลมาเทมาหาฉันฉันรักเงินเงินรักฉันพูดแต่สิ่งที่ดีๆและพูดไปรู้สึกไปสัมผัสไปพูดไปรู้สึกไปสัมผัสไป ถ้าคุณอยากจะสำเร็จเร็วแล้วคุณปราศจากการสัมผัสมาช้าค่ะ ครูให้คีย์แพงนะ อยากสำเร็จเร็วเรียนรู้กับคนสำเร็จจริงคำศัพท์ทางการเงินได้เปล่าภาษาได้เปล่าความรู้สึกได้เปล่ามีการสัมผัสหรือเปล่าเวลาคุณขอบคุณสมองของคุณคุณแตะหรือเปล่าเวลาคุณขอบคุณร่างกายของคุณคุณกอดหรือเปล่า เวลาคุณบอกว่าปากคุณวาจาประกาศสิทธิ์อะพูดอะไรแล้ว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณได้เคยสัมผัสเขาหรือเปล่า เวลาคุณอยากจะได้เงินเยอะๆคุณปริ้นแบงก์ออกมาเขาจริงแล้วคุณรู้สึกว่านั่นคือแบงก์ปลอมหรือคุณรู้สึกว่านั่นคือของจริงและคุณสัมผัสเขาและรู้สึกว่าเนี่ยฉันคู่ควร คุณมีการสัมผัสเพื่อโปรแกรมเข้าจิตใต้สำนึกหรือเปล่าว่าเนี่ย คือของกูและนี่คือของจริง คุณดูรูปบ้านรูปรถแล้วคุณรู้สึกว่า คุณสัมผัส คุณได้กลิ่น คุณได้ยินเสียงหรือเปล่า เวลาเงินมันนับเนี่ย คุณเคยไหมตอนที่ครูลำบากนะคะครูไปที่แบงค์ทุกวันเลยค่ะตอนที่ครูยังจนอยู่ ครูไปที่แบงค์ทุกวันไปทำอะไรคะไปฟังเสียงแบงค์ เวลาคนเอาเงินไปฝากธนาคารอ่ะเขาจะเปิดเสียงแบงค์เนี่ย โอ้ย finale เอาเลยแบบนี้เลย แล้วเวลาครูไปมันก็จะมีคนที่บางคนเขาเอาเงินไปฝาก100,000 10,000แล้วแต่ค่ะซึ่งเราไม่มีเงินในตอนเริ่มต้นถูกไหมคะเราไปอาศัยเสียงคนอื่นเขา สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูไปฟังค่ะแล้วครูก็ไปยืนนะคะถ้าเป็นเขียนฝากเงินค่ะ เขียนฝากไปฝากมาปัจจุบันนะคะฝากจนนับไม่ถ้วนเลยเดี๋ยวครูจะให้เราฟังเสียงเงิน เนี่ย